สวัสดีครับ วันนี้พี่เปรมอยู่กับนักเรียนของเราโกโกโคเรียรังสิตที่สุวรรณภูมินะครับอ่ะอยากให้นักเรียนแนะนำชื่อหน่อยครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุภาบัวทิพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะ เรียนคอร์สออนไลน์ค่ะ
เรียนคอร์สออนไลน์เรียนกับอาจารย์อะไรเอ่ยช่วงนั้น
เอ่ออาจารย์แหม่มค่ะ ชื่อแหม่มเหมือนกันเลย
<laughs> จากที่เรียนคอร์สออนไลน์ เดี๋ยวเราไปรื้อฟื้นวิธีการตั้งแต่เราไปถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
ตั้งแต่วันสอบเลยฮะวันสอบของของเราสอบตั้งแต่ช่วงไหนเอ่ย
สอบ สอบสมัครสอบเดือนมีนาหกห้าค่ะ แล้วก็ได้สอบรอบวันที่เอ่อเดือนเก้าเดือนกันยาค่ะ แล้วก็ประกาศรายชื่อน่าจะเดือนพฤศจิกา
อืม
แล้วก็
อือฮึ
ได้สัญญาจ้าง หลังจากที่สอบผ่านได้วันที่ยี่สิบสี่มีนาค่ะหกหก
โอเค อันนี้ของเราเรียกว่า
ใช่
CBT สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพอยสิบเอ็ดค่ะ
วันนี้มีเพื่อนๆมาส่งด้วยใช่ไหมครับวันนี้
มีค่ะ
วันนี้มีเพื่อนมาส่งด้วยหลายคนด้วย
หลายคนค่ะ
อ่าจากเดิมเนี่ยกว่าที่เราจะมารู้จักโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียเนี่ยเราเรารู้จักโรงเรียนของเรามาได้จากช่องทางไหนบ้างครับเผื่อมีเพื่อนๆอยากรู้จักบ้าง
เอ่ อ ตอนแรกเลย Facebook ค่ะ เห็นในเพจแล้วก็เหมือนเข้าไปค้นใน
อือฮึ ครับ
Google ช่วงแรกๆก็คือหาหาโรงเรียนที่แบบอยากเรียนก็คือมาเจอโรงเรียนนี้แล้วก็มีแบบรีวิวเยอะก็เลยสมัครเรียนแล้วก็ลองเรียนด้วยตัวเองก่อนเพราะว่าไม่มีเวลาไปนั่งเรียนที่โรงเรียนค่ะแล้วรู้สึกว่าช่วงนั้นจะเป็นติดแบบมีโควิด
โควิดด้วยใช่ไหมช่วงนั้น
ใช่แล้วคือแบบไม่มีคอร์สแบบไปนั่งเรียนที่โรงเรียนก็เลยเลือกเรียนออนไลน์ค่ะ
อืมครับอืมจากวันที่เราสอบจนประกาศสอบแล้วจนมาถึงวันนี้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
เอ่อถ้าวันสอบสอบเดือนมีนาค่ะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่สมัครสอบเดือนมีนาค่ะแล้วก็ได้สอบเดือนกันยาหกห้า
อือฮึ ครับ ครับ
แล้วก็ได้อะไรนะสัญญาจ้างเดือนมีนาปีหกหก
สัญญาจ้าง นะฮะ อืม
ปีกว่า
ปีกว่าอ่าปีกว่าก็
ใช่ค่ะ ถ้านับตั้งแต่ตั้งแต่สมัครสอบจนสอบผ่านแล้วก็ได้สัญญาจ้าง
อืมปีกว่าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หกเดือนเป็นต้นไปนักเรียนของเราที่เร็วที่สุดน้องน้องน้องนักศึกษาตอนนั้นอายุสิบแปดปี
อ๋อ
อ่าแล้วก็ได้บินตอนอายุสิบเก้าตอนนั้นนักเรียนได้สถิติของเราเร็วสุดก็คืออ่าสี่เดือนเจ็ดวันอ่า
อ๋อ
แต่ยังอยู่ในปีนิดๆก็ถือว่ายังยังปกติอยู่นะยังปกติอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนอื่นที่ดูดูอ่าคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับของตัวเองถ้าอยู่ในปีกว่าก็ยังปกติอยู่ครับแต่ถ้าถึงสองปีเมื่อไหร่เราก็คือต้องสอบใหม่
ค่ะ สอบใหม่
นะครับส่วนของของเราเนี่ยเคยสอบเมื่อครั้งหนึ่งเขาเรียกว่า
ใช่
รอบไหนฮะ
พอยพอยเก้าค่ะ
ร้อยเก้าเป็นไงบ้างลองลองลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังซิ
เอ่อรอบเกษตรอันนั้น ตอนนั้นสอบได้หนึ่งร้อยห้าคะแนนค่ะแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นตัดอยู่ที่แปดสิบ
อือฮึ
ผ่านแต่ว่าพอหลังจากที่ประกาศออกมาตัดคะแนนอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าคะแนน
ประกาศออกมา พี่เปรมจำได้เลยตอนนั้นมีมีรุ่นมีครั้งเดียวเลยที่ตัดสูงมาก
ก็เลยไม่ติดโควต้า ใช่ ใช่สูงมากแล้วแบบตอนนั้นคือแบบเฟลไปช่วงหนึ่งคือแบบ ไม่อ่านหนังสือเลย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าพอแบบ รอรอสอบมาเรื่อยๆก็แบบพยายามอ่านทบทวนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ให้แบบว่าไม่ให้แบบมันลืมอะไรเงี้ยพอพอเปิดรับสมัครปุ๊บก็แบบรีบติวกับทางโรงเรียนแล้วก็เอ่อติวเองด้วยแล้วก็แบบเรียนเองด้วยเพิ่มเติม
นะฮะ นะฮะพี่เปรมเข้าใจเลยนะสำหรับช่วงนั้นเพราะว่ามีคนเฟลเยอะ
ค่ะ ใช
เพราะว่า
่
ร้อยห้าคะแนนถือว่าทิ้งทิ้งนำไปค่อนข้างสูงนะแต่พอมาตัดอยู่ที่ร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
ทำให้หลายคนเนี่ยถึงกับ โอ้โหแบบสะดุดเลย
ใช่ตอนแรกเข้าใจว่าอุ๊ยผ่านผ่านแล้ว
สะดุด อืม
ที่เหลือก็คือรอแค่แบบยื่นรายงานตัวอะไรเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายคือแบบเหมือนฝันสลาย
แต่พี่เปรมก็ อ่าเขาเรียกว่าพี่เปรมก็เห็นใจเรานะแล้วก็พี่เปรมก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าสามารถรอได้
<laughs> ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยพี่เปรมอยากให้ฟังความคิดเราหน่อยว่าการรอเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเฟลเมื่อคราวนั้นมาจนถึง กว่าจะมาถึงรอบ ซี บี ที สิบเอ็ด เราได้สอบวันนี้เป็นไงบ้างครับอารมณ์อารมณ์อยาก
อืม ตอน ช่วงแรกก็รู้สึกแบบ เฟลแล้วก็แบบเหมือนไม่อยากไม่อยากไม่ไม่อยากอ่านหนังสือตอนนั้นนะ
อืม
แล้วก็ รู้สึกแบบ เอายังไงดีต่อดีเพราะว่าอยากไปเกาหลีแล้วก็คิดอยู่ว่าจะจะแบบรอไหมหรือว่าจะ
อือฮึ
จะแบบหางานทำที่ไทยรอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยระหว่างนั้นอ่ะคิดว่ามันยังไม่มีข่าวประกาศออกมาว่าว่าเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ก็เลยแบบหางานทำที่ไทยรอไปด้วยแล้วก็แบบ
อ่าฮะ ครับ
รอแบบเรียนเรียนแบบเรียนด้วยตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มันก็พอเหมือนแบบรอบแรกเรา ไม่ติดโควต้าแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเออรอบที่สองเนี่ยแหละเราต้องแบบทำคะแนนให้ได้เยอะขึ้นนะอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบว่ามีแบบสิทธิ์แบบว่าผ่านโควต้าอะไรติดโควต้าของทางกรมอะค่ะ ก็ทำให้แบบมีแรงขยันขึ้นมาแบบอยากอ่านหนังสือแล้วก็แบบฝึกทำข้อสอบเยอะๆค่ะ
อืม อืมครับ นี่ก็เป็นอีก อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนักเรียนของเรานะครับที่สอบมาตั้งแต่ point เก้าจนล่าสุดใน point ที่สิบเอ็ด
ใช่
แล้วก็ใช้ระยะเวลานานมาก
สามปี ค่ะ ถ้าถ้ารวมตั้งแต่หอยเก้าก็เกือบ
อืม
สามปีกว่า
สามปีกว่า
ใช่
ซึ่งบางคนถ้าเกิดได้ฟังตรงนี้อาจจะมีใจออกบ้างพี่เปรมก็คนหนึ่งแหละได้ฟังแล้วโอ้โหสามปีกว่าบางคนอาจจะมีใจออกแต่ทุกคนที่ได้เห็นน้องของเราแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งใจออกนะครับน้องยังรอได้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับพยายามนะครับพยายามไม่ไม่ได้หนีห่างกันไปไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เราก็ถูกนายจ้างเลือกในประเภท
ใช่ ใช่ ใช่
CBT สิบเอ็ด แล้วก็ได้มีได้บินวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่
อ่ะ อยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่จะสอบในรอบเกษตรปศุสัตว์ชายนี้ชายล้วนนี่บ้างฮะ
ใช่รอบใช่
เออรอบนี้รอบนี้ชายล้วนเลย
ขอให้แบบตั้งใจติวหนังสือแล้วก็ทำข้อสอบให้ได้คะแนนสูงๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะแล้วก็ไปเกาหลีด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า โอเคครับเราเจอกับสาระดีๆแบบนี้แล้วก็พี่เปรมจะมาส่งนักเรียนประจำประจำแบบนี้ครับได้ในทุกๆรอบที่มี อี พี เอส ประกาศแล้วเป็นนักเรียนของเราแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้พี่เปรมกับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ